เรียบร้อยแล้วครับกล่องของน้าป๋อแต่ไม่ใช่กล่องมหัศจรรย์นะครับกล่องของน้าป๋อก็คือกล่องที่สามารถจะเอาไปใส่ของเล่นได้นะครับเด็กๆแล้วครับวาดรูปนี้กันได้ไหมเอ่ย ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลงสีก็ไม่ยากนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งมาให้น้าป๋อดูนะครับแล้วคราวหน้าเราพบกันใหม่ครับ
กระรอกน้อยเด็กดี
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม
ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ
ยิ้ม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 พบกันทุกวันเรายิ้ม
ยิ้มหวาน
ยิ้มแย้มแจ่มใสเราเริ่มวันใหม่ทักทายด้วยรอยยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเราภาคภูมิใจเมืองไทย เมืองยิ้ม
ฝนตก แดด ออก นกกระจอก บินเข้ารัง
โอ้กระรอกน้อยร้องเพลงเพราะจังเลย พวกนกน้อยทั้งหลายนะคะ รีบบินกันเข้าไปในรังเลย เพื่อจะหลบแดดหลบฝน แล้วเด็กๆล่ะคะ เวลาฝนตก วิ่งตากฝนหรือเปล่า เวลาแดดร้อนวิ่งออกไปตากแดดหรือเปล่าคะ ระวังจะไม่สบายนะคะ
แม่กระรอกไม่ให้ตากแดดตากฝนค่ะ จะเป็นไข้ตัวร้อน
ใช
อดไปโรงเรียนต้องอยู่บ้านไม่สนุกเลยค่ะ
่ ไม่สนุกเลยนะคะ เวลาที่ไม่สบายเนี่ย แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องคอยดูแลเราด้วย บางทีนะคะ ท่านมักจะเอามือจับตัว เอ๊ะ ร้อนหรือเปล่านะ ไหนไหนมาจับตัวดูซิ ไหนจับตัวดูซินะคะ การที่เราจะวัดอุณหภูมิในตัวของเราว่าเป็นไข้หรือไม่เป็นไข้เนี่ย ใช้มือจับไม่ค่อยจะแม่นยำนะคะ
เราจะทำยังไงให้มันแม่นยำล่ะคะ
เอาอย่างนี้ไปพบหมอจูนที่คลินิกบ้านเด็กดีกันดีกว่า ไปขอหมอจูนนะคะ ช่วยแนะนำว่าเวลาที่จะวัดไข้เนี่ยต้องวัดอย่างไรนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
เวลาเด็กๆไม่สบาย คุณแม่อย่าใช้ฝ่ามือของตัวเองเป็นตัววัดไข้นะคะ เพราะฝ่ามือของคุณแม่จะมีอุณหภูมิที่ไม่แน่นอนค่ะ วันนี้หมอจูนจะมาสอนวิธีวัดไข้ง่ายๆด้วยประหลอดวัดไข้นะคะ ก่อนอื่นวิธีใช้จะต้องเช็คก่อนค่ะ หลังจากเช็ดเสร็จแล้วสะบัดประหลอดแรงๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้ประหลอดไหลลงกลับไปอยู่ที่กระเป๋าให้หมดค่ะ ในกรณีที่เป็นเด็กเล็ก คุณแม่ใช้ประหลอดหนีบไว้ใต้รักแร้นะคะ หนีบเอาไว้ให้แนบสนิทข้างลำตัวนานประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นเอาประหลอดมาดูค่ะ ว่าตัวเลขชี้ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ในกรณีที่เป็นเด็กโตพูดคุยกันรู้เรื่องแล้วนะคะ บอกน้องให้อ้าปากกว้างๆ และเอาประหลอดใส่ไว้ที่ใต้ลิ้นค่ะ จากนั้นปิดปากให้สนิทเลยนะคะ ประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นคุณแม่ก็ดึงประหลอดออกมาแล้วก็ดูตัวเลขค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลขสูงกว่า 37.8 แสดงว่าน้องมีไข้นะคะ คราวหน้าหมอจูนจะมาสอนวิธีเช็ดตัวลดไข้นะคะ
ตอนนี้กระรอกก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเวลาที่เราเป็นไข้เนี่ยใช้อะไรวัดไข้คะ
ใช้ประหลอดวัดไข้ค่ะ ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนช่วยวัดให้นะคะ จะได้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะเวลาที่เราวัดประหลอดเรียบร้อยแล้วถ้ารู้ตัวว่ามีไข้นะคะผู้ใหญ่หรือคุณหมอก็จะดูแลเรามียาให้ทานใช่ไหมคะจะได้หายไวๆข้อสำคัญใครอยากมีร่างกายที่แข็งแรงต้อง
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนะคะแล้วก็จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงจิตใจแจ่มใสค่ะ
คุณครูคะยังมีจดหมายจากทางบ้านเยอะแยะยังไม่ได้ตอบเลยค่ะ
ใช่เรามาตอบจดหมายเหล่านี้ดีกว่านะคะน่าชื่นใจกันมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับจดหมายทุกฉบับนะคะน่ารักจังเลยแล้วถ้าใครคิดถึงกันอยากจะมาเขียนจดหมายให้กระรอกหรือมาคุยกับครูนะคะต้องส่งมาที่
รายการบ้านเด็กดี ตู้ปน 1236 ปนฝ นานากรุงเทพ 10112 หรืออีเมล address บ้านเด็กดี @yahoo.com
วันนี้ครูกับกระรอกน้อยก็จะลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายเป็นที่รักของทุกๆคนอยู่เย็นเป็นสุขทุกคืนวันด้วยค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาแล้วเพื่อนจ้า ขอลาก่อน ถึงเวลา หนูจะนอนพักพอแล้วนะ
กลีบดอกไม้ หุบลงแล้วนะแก้วตา เราจงมาไหว้พระสวดมนต์กัน ขอพรให้ปู่ย่าอีตายาย พ่อและแม่ สุขสบายอายุมั่น อีกคุณครูและพี่น้องปองผูกพัน เฝ้ารอวัน พบกันใหม่ในบ้านเด็กดี